สวัสดีค่ะ เสียงกระดิ่งไม่ดัง กดใหม่ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะคะ ใบเตยมีไพ่สามกองให้คุณเลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และก็กองที่สามนะคะ เลือกจากรูปที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่า สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือน มิถุนายนนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจ ที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัดค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะ สั่งจองตะกรุดสั่งจองน้องแหวนนะคะ หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักสอบถามได้ในเพจในไลน์นะคะ น่าจะได้กองไพ่แล้วนะคะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อนี้นะคะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายน จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขอบคุณที่สมัครสมาชิกในช่องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะคะว่า สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ในเดือนมิถุนายน ใบเตยจะมาเปิดเลยนะ เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ ควีนดาบ ทำงานที่เป็นอะไรนะ เกี่ยวกับของมีคมหรือเปล่าคะ <laughs> เออนะ เก้าไม้ มีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างไหม ในเดือนมิถุนายน เอ่อ เพื่อนๆน่าจะเหนื่อยมาตั้งแต่เมษาพฤษภาแล้วนะคะ ลากยาวมาเลยนะคะ มีเรื่องให้ต้องทำให้ต้องคิดเยอะแยะมากมาย แล้วก็วุ่นวายน่าดูเลยกับชีวิตนะคะ นะ บางคนเนี่ยวางแผนเลยนะ แบบโอ้โหไม่ไหวแล้ว ถ้ามันเคลียร์ไม่ได้ ถ้ามันจัดการไม่ได้เนี่ย อาจจะตัดสินใจที่จะไปทำอะไรใหม่ๆอ่ะ เออ ไปทำอะไรใหม่ๆ ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายน สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนก็คือ ตัวคุณเองนะคะ ถ้าเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานนะคะ ภาระความรับผิดชอบใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณเองจะสามารถเคลียร์นะคะ สามารถสะสางคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะคะ ถ้าคุณวิตกกังวลใจนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณเองก็จะบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะคะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ ในเดือนมิถุนายนโดดเด่นก็คือเรื่องการงาน ช่วงเมษายนที่ผ่านมา ช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกกดดันในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ ใบเตยขยายนิดนึงนะ ขยายไพ่เดทนิดนึง ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณจะมีความเด็ดขาดนะคะ กล้าตัดสินใจ กล้าลุย กล้าบุก ทะลุทะลวงทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ กล้าทะลุทะลวง กล้าบุก กล้าลุยนะคะ แล้วก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ พร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหา พร้อมจะเผชิญหน้ากับอุปสรรค เราอาจจะไกล่เกลี่ยเจรจาต่อรองได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะไหลเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมเนาะ อาจจะเป็นเงินจากจ็อบเสริมจากงานพิเศษเพิ่มเติมที่เราได้ทำก็ได้นะคะ ก็ใบเตยมองว่าในเรื่องของการงานเนี่ยก็ค่อนข้างดีค่ะในเดือนมิถุนายน เริ่มเคลียร์ได้ เริ่มลงตัว เริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณลากยาวมาจากเมษาพฤษภา ตัวคุณเองนะคะจะปัญหามันจะคลี่คลายนะ ปัญหามันจะคลี่คลายมีบางท่านนะคะที่อยู่ในราศีพิจิก มีบางท่านที่อยู่ในธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีท่านที่จะได้เดินทางด้วยในเดือนมิถุนายน ความรักเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากนะ แต่ก็จะมีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตเรานะคะ มาอุปถัมภ์ มาดูแล มาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ใบเตยมองว่า เพื่อนๆที่เลือก กองที่หนึ่งเนี่ย ชีวิตวุ่นวายมากๆนะคะ วุ่นวายในหลายๆเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะวุ่นวายยังไง คุณก็จะ จัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ นะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูไพ่เสริมนิดนึงนะ ที่เห็นเลยคือเรื่องงานน่ะจะดีขึ้นนะคะ ถ้ามันวุ่นวายมาจากเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะ เราเองจะเริ่มแบบ เออ มันเริ่มสบายขึ้นกว่าเดิม อาจจะไม่ถึงขั้นว่าสบายมากๆนะคะ แต่ว่า ก็อยู่ในจุดที่มันลงตัวมากกว่าเดิมอ่ะ ก็คืออะไรที่มันเป็นปัญหา หรืออะไรก็ตามที่เรากดดันน่ะ มันก็คลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนิดนึง ในเดือนมิถุนายนเนี่ย จะมีสัญญาณข่าวดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราอีกไหม ไปดูกัน ห้าดาบ สี่ดาบ หกไม้ คิงไม้ เห็นไหม การงานเราจะดีขึ้นเพราะว่าหกไม้มาสองรอบ คิงไม้ออกมาด้วยนะคะ ถ้าใครที่รอข่าวเรื่องการงานอยู่เนี่ย ในเดือนมิถุนายนน่าจะได้รับข่าวดีนะ คือเครียดลากยาวมาเลยนะ ใครที่แบบยังไม่ได้มีงานทำรอข่าวเรื่องงาน รอเขาเรียกไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะใจฟูขึ้นอะ จากที่มันนิ่งๆ รอมานาน ทำอะไรก็มีแต่ปัญหา ทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคอะนะ คุณเองก็จะเริ่มสบายใจขึ้นแล้วแหละว่า อะไรที่เราพยายาม อะไรที่เราตั้งใจมากๆ อะไรที่เราอดทนมากๆเนี่ย มันจะเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เห็นไหม บางเรื่องเนี่ยถึงเวลาที่มันจะต้องจบ มันก็ต้องจบนะคะ อาจจะมีการไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ลาออกจากงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่ตอบโจทย์คุณมากกว่าเดิมด้วยนะคะ คือมันจะสบายใจขึ้น แล้วก็มีบางท่านน่ะที่ทำงาน ในโรงพยาบาล ทำงานในหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องกับ ศัลยกรรมคลินิกความงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือชีวิตนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละนะคะว่า มันจะเริ่มดีขึ้น นะ ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องการงาน มีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า การที่เราเคลียร์หนี้สินบางส่วนได้ อืม เคลียร์หนี้สินบางส่วนได้นะคะ เริ่มแบบดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดูต่อ อืม เนี่ยนะ มีเงินเข้ามานะคะ มีโชคมีลาภจากการทำงานก็ได้นะ เนี่ยนะ มันเป็นการปลดล็อก มันเป็นการที่เราแบบคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆได้เนี่ยนะ The Sun ขึ้นมาตอบทุกอย่างแล้วแหละ โอเค ก็คือมันหนักมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว มันไม่ใช่แค่เมษาหรือพฤษภานะ ที่ใบเตยเห็น บางคนเนี่ยมีวิกฤตเรื่องการเงินต้องหมุนเงินเงินฝืดเคืองนะคะ นะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพราะว่าใบเตยดูแบบรวมๆนะคะ แต่ใบเตยเห็นปัญหานะ การเงินที่ตึงหรือการรอคอยหรือความอดทนใดๆก็ตามที่เรามีอะนะ สุดท้ายอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่มีหวังแล้ว มันหมดหวังแล้ว หรือว่าเราไม่คาดคิดแล้วแหละว่ามันจะแก้ไขได้ เราจะแก้ไขได้นะ แล้วแก้ไขได้ดีด้วย The Sun ขึ้นมานะคะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนก็คือ คุณเองจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ชีวิตจะเริ่มเห็นแสงสว่างนะคะ แสงสว่างนำทางชีวิต มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ทั้งในเรื่องของเงิน ทั้งในเรื่องของงาน ในเรื่องของชีวิตในด้านอื่นๆนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยนะคะ จะประสบความสำเร็จในเดือนมิถุนายน ใครที่รอคอยข่าวเรื่องการงาน จะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน ใครรอคอยข่าวเรื่องการตั้งครรภ์ เรื่องบุตรบริวารก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ ส่วนใครที่รอคอยข่าวเรื่องการเงินนะคะ การเงินฝืดเคือง ในเดือนมิถุนายนนะคะ การเงินจะเริ่มดีขึ้น ใครที่มีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ ทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน กรณีที่กลับมาคืนดีกันก็จะปรับความเข้าใจกันได้ แต่ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ ก็คือจะตัดขาดกันไปเลย แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง ก็ขอให้พี่ๆที่เลือกกองที่หนึ่งโชคดี อย่าได้กังวลใจไปนะคะ ไพ่ตอบตอบทุกอย่างแล้วแหละนะ ไพ่ตอบทุกอย่างแล้วนะคะ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ จะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะ ก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในไพ่ใบสรุปก็คือเราเองนะคะ ก็สะสมบุญสะสมบารมีสะสมความดีของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็การได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเมตตาอุปถัมภ์ดูแลเราต่อไป ก็เจอกันใหม่กับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไพ่ไม่ดัง เอ้ย กระดิ่งไม่ดังอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองสองด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นคิงถือไม้นะคะ หนึ่งดาบ โอเค หนึ่งไม้ก็เลิศอยู่นะ อุ้ยชัดเจนเลย สิบเหรียญนะคะ The Wheel โอ้โหเลิศนะ กองที่สองสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนคือโอกาสนะคะ โอกาสทอง โอกาสดีนาทีทองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงินเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่มีประเด็นปัญหาในชีวิตนะคะ number one ที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โห เห็นไหม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คือถ้ามาหนึ่งเหรียญอีกนี่คือสุดยอดเลยนะ เออนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยในเดือนมิถุนายนอาจจะได้รถคันใหม่นะ หรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ มีการที่เราเองเนี่ยจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ไปทำอะไรตามใจตัวเองบ้างนะคะ โอ้ยนะ คือดีมากนะคะ กองสอง บางท่านอยู่ในราศีกรกฎธนูสิงห์นะคะ แล้วก็มีธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำขึ้นมานะคะ ครบครอบจักรวาลเลยนะคะ คุณเองนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ ก็คือหนึ่งแหละ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ ได้ของชิ้นใหญ่กำไรงามนะคะ มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามา มีโอกาสเรื่องเงินเข้ามาโอ้โห ของใหม่ๆ ของชิ้นใหญ่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ จะเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใบเตยมองว่าในเรื่องเงิน ในเรื่องงาน ในเรื่องของชีวิตเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะคะ คุณเองจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากได้อะไรก็จะได้อะ เออ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องโอกาสนะ ใบเตยว่าในเดือนมิถุนายนชีวิตเริ่มดีขึ้นนะคะ คือเราเองก็อดทนมาพอสมควรแล้วนะคะ ในเดือนเมษายน ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ถ้าเรามีการพยายาม ถ้าเรามีความตั้งใจในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ย ยังไงคุณก็ได้รับนะคะ โอกาสทอง โอกาสดีนาทีทองเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลย ในเดือนมิถุนายน คือไพ่ขึ้นมาดีมากนะคะ ไพ่ค่อนไปทางบวกนะคะ ใบเตยว่า จะได้ของชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ไม่รถก็บ้าน หรือไม่ก็ของขวัญ เป็นเงิน เป็นทอง เป็นของประดับ ของตกแต่ง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือประสบความสำเร็จในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานนะคะ แล้วมันขึ้นมาเป็นเก้าเหรียญกับ The Strength แล้วก็ The Wheel บางคนมีโชค มีลาภ อ่านะคะ ถือว่าดีถือว่าดีนะ ตอบโจทย์เลยนะคะ เรื่องเงินก็ค่อนข้างที่จะคล่องมือคล่องตัวนะ เรื่องงานก็ปังนะ ดีไม่ดีเนี่ย บางท่านเนี่ยได้ทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะได้เจอรักแรกพบด้วยนะคะ ไพ่กองสองค่อนไปทางบวกนะ ทีนี้เรามาดู confirm อีกทีซิอีกหนึ่งสำรับ ใบเตยใช้สองสำรับในการเปิด วันนี้ก็อาจจะทำคลิปแบบเร็วนิดนึงนะคะ ทำคลิปแบบพูดเร็วนิดนึงนะคะ พอดี plan ที่จะ เดินทางนะคะ แต่ว่าก็อยากทำคลิปลงอะนะ ก็มีความแบบว่าอยากทำนั่นทำนี่หลายอย่างหลายสิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ว่าในเดือนมิถุนายนจะมีสัญญาณอะไรที่เป็นสัญญาณข่าวดีเนาะ ที่เราจะได้รับ เออ ก็ยังเป็นเรื่องงานนะ เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ มิถุนายนนะ โอเคเลยนะ โอเคเลย โอเคเลย ดีเลยนะคะ แต่ก็ยังต้องระวังอยู่ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สายตานะคะ ฮอร์โมน ดูคุณ ดูคุณมีความหลากหลายอะ ได้ทำหลายอย่าง อืม ใครที่มีประเด็นเรื่องสุขภาพนะ เดี๋ยวใบเตยดูให้นิดนึง สิบดาบขึ้นมา สามดาบขึ้นมาระวังความหัวร้อนใจร้อนของเราด้วยนะคะ มันอาจจะส่งผลเสียให้กับตัวเราเอง คือบางทีเรากดดันตัวเองแหละ ใบเตยมองว่าคุณอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไป ใจร้อนมากเกินไป ขยายสิบดาบซิคืออะไร อืม ถ้าเคยแบบ เครียด ถ้าเคยกังวลใจเรื่องเรื่องเงินเนี่ยนะ เรื่องงานหรืออะไรก็ตาม มันจะเริ่มดีขึ้น เข้าที่เข้าทางขึ้นนะ ส่วนคนที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สามดาบคืออะไรคะ ปัญหาเรื่องความรักหรือเปล่า โอ้ ถ้าคุณเจอประเด็นความสัมพันธ์ที่มันซ้ำซ้อนเนาะ รักซ้อนรักสามเศร้าหรือผิดหวังเรื่องความรักนะคะ อยู่ในบ่วงกรรม อยู่ในอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวิบากกรรมทางใจอะ่ะ มันจะเริ่มคลี่คลายนะ อาจจะต้องใช้ความอดทนมากหน่อย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เราเองจะเคลียร์สถานการณ์นี้ได้นะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่มีประเด็นเรื่องความรักนิดนึง คุณก็ต้องมีกำแพงนะ อย่าใจดีมากเกินไป ถ้าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเราคุณก็ต้องปล่อยผ่านนะ โอเคไหม แล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวย เพราะฉะนั้นช่วงนี้โฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการก๊อปปี้ผลงานการโดนแทงข้างหลังอันนี้ต้องระมัดระวังด้วย มีโอกาสที่จะมีคนที่แบบคิดไม่ซื่อกับคุณด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูใบสรุปของเรากันนะคะ ขึ้นมาเป็น The Magician ค่ะ ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ จะได้ลงมือกระทำในหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นใบเตยอวยพรเนาะให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองโชคดี ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภในทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกองสามด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในเดือนมิถุนายน วันนี้ทำคลิปด้วยความเร่งรีบนะคะ ก็จะพูดเร็วนิดนึงนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะ สัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกองสาม ในเดือนมิถุนายนนะ จะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่าโอ้ <laughs> The World นะคะ หลังจากที่เราตรากตรำทำงานอย่างหนักในกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำเงินงานหรือการลงทุนลงใจทำอะไรแบบเคร่งเครียดกดดันตัวเองมา พอสมควรเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะ มีการได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเงินมีงานเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามา มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นะ ซุ่มรวยเงียบๆ ซุ่มสำเร็จอยู่นะคะคุณเองอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามานะคะ ถ้าคุณเคยวิตกกังวลใจในเรื่องของภาวะการเงินที่มันอาจจะมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของคุณเนี่ย มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เม็ดเงินจะเริ่มไหลเข้ามามากขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วคุณก็จะได้เจอคู่นะคะ เจอคนที่ถูกใจ บางท่านได้เจอ soulmate เจอ twin flame เจอคู่รัก เจอคนรักนะคะ หรือเจอ partner เจอหุ้นส่วนที่ดีก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ลงทุนลงหุ้นลงขันกันนะเนาะ มีโอกาสที่เราจะได้ขยับขยายธุรกิจการงานของเรานะคะ บางท่านอยู่ในธาตุธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุดินมาปรับปลายนะคะ ใบเตยมองว่า เอาแล้วก็มีกรกฎอีกนะคะ คุณเองนะคะ ที่เลือกกองที่สามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีเงินมีทองไหลเข้ามามากขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานเติบโตในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็เราเองนะคะ จะประสบความสำเร็จนอกจากสิ่งที่เราพยายาม ไพ่ค่อนข้างดีนะ กองสาม วันนี้พูดน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบเตยจะเตรียมตัวเดินทางนะคะก็จะพูดเร็วนิดนึง อ่ะ ทีนี้เราไปดู confirm อีกหนึ่งสำรับนะคะ เห็นความสำเร็จขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจไปนะคะ อะไรที่เราคิดที่เราหวังเอาไว้อะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จนะ อืม ราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ พร้อมกับน้องหมาหน้าตาบ่องแบวน่ารักทีเดียว บางท่านได้เดินทางนะคะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางชัดเจนเลยนะคะ ระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นเนาะ บางครั้งเนี่ยเราพูดตรงนะคะ เขาอาจจะตีความผิดประเด็นไป ทำให้ทะเลาะกันก็ได้นะคะ ระวังเรื่องคนในองค์กร แปดไม้ขึ้นมาชัดเจนค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน มีการขยับขยาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนระดับหรือนะคะ ได้เงินเพิ่มเติมจากการทำงานนะคะ แล้วตัวคุณเองจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรนะคะ ใหม่ๆ หน้าใหม่เข้ามาในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีเงินมีทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการงานโดดเด่นมากๆในเดือนมิถุนายน ที่ต้องระวังก็คือค่าใช้จ่ายบางอย่างที่หมดไปเพื่อตอบสนองความต้องการ ใช้เงินหมดไปกับการซื้อของกับการเปย์คนอื่นนะคะ แต่ภาพรวมอย่างอื่นไม่ต้องกังวลใจค่ะ เรื่องงานค่อนข้างดี เรื่องการเดินทางก็ราบรื่นดีนะคะ ก็ไพ่ค่อนข้างดีค่ะ ก็ระวังแค่คำพูดบางอย่างที่อาจจะดูตรงดูแรงเกินไปทำให้คนตีความผิดประเด็นได้นะคะ ก็อวยพรเนาะให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีเงินมีทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แล้วก็ไพ่ใบสรุปของเราเป็นไพ่เฮอร์มิสนะคะ ก็ความนิ่งเงียบนะคะ ความสุขุมนุ่มลึกจะนำพามาซึ่งโอกาสใหม่ๆนะคะ คุณเองจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือชีวิตในด้านใดๆก็ตาม ก็อวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามโชคดีนะคะ สวัสดี